ทำไมบางครั้ง แขกที่มาเยือนไม่ใช่คนเป็น เมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้นในบ่ายวันหนึ่งคุณยายสมพรกลับรู้สึกหนาวเยือกทั้งที่อากาศร้อนอบอ้าว แขกที่มาไม่ได้พูดอะไร แต่ทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่าง ใบหน้าคุ้นตานั้นคือใครกันแน่ แล้วทำไมความทรงจำที่เธอพยายามลืมกลับหวนคืนมาอีกครั้ง หรือว่าสิ่งที่เธอเผชิญอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แขกที่หายไปนานอาจกลับมาอีกครั้งในวันที่สายเกินไป แต่คำถามคือเขากลับมาเพื่ออะไร ทำไมผู้สูงอายุถึงรู้สึกไม่สะดวกใจเมื่อมีแขกมาที่บ้าน แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านหน้าต่างม่านเก่าขยับไหวเบาๆตามแรงลม กลิ่นชาอ่อนๆลอยคลุ้งอยู่ในอากาศพร้อมเสียงนาฬิกาติ๊กตอกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ คุณยายสมพรนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวเดิมมือเหี่ยวย่นลูบแขนตัวเองเบาๆ เธอมองไปยังประตูบ้านดวงตาหม่นหมองสะท้อนความลังเล เสียงกริ่งดังขึ้นคมชัดจนหัวใจเธอเต้นผิดจังหวะ เธอหายใจเข้าลึกพยายามข่มความรู้สึกไม่สบายใจ ใครกันนะ ใครมาที่บ้านตอนนี้ ไม่มีใครโทรมาบอกก่อนไม่มีกำหนดนัดหมาย เธอลุกขึ้นยืนขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เดินไปที่ประตูอย่างเชื่องช้าความกังวลก่อตัวขึ้นในอก มือเหี่ยวสั่นระริกเมื่อเอื้อมไปจับลูกบิด เธอสูดหายใจเข้าอีกครั้งก่อนค่อยๆเปิดประตู ภาพตรงหน้าทำให้เธอชะงักดวงตาเบิกกว้าง ชายแปลกหน้ายืนอยู่ตรงนั้นดวงตาสีดำสนิทจ้องมองเธอไม่กระพริบ เขาไม่ยิ้มไม่พูดท่าทางแข็งทื่อราวกับรูปปั้น ลมเย็นพัดผ่านตัวเธอทำให้ขนลุกซู่ ความเงียบระหว่างทั้งสองยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัด คุณยายกำมือแน่นหัวใจเต้นแรง เธอไม่รู้จักเขาแต่ความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่า บางทีเธออาจเคยพบเขามาก่อน เธอจ้องใบหน้าชายแปลกหน้าพยายามนึกให้ออกว่าเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อน แต่ยิ่งพยายามนึกหัวใจก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นราวกับสัญชาตญาณกำลังเตือนอะไรบางอย่าง คุณมาหาใครหรือคะ เสียงเธอสั่นน้อยๆแต่พยายามทำให้มั่นคง ชายคนนั้นยังคงนิ่งเงียบดวงตายังคงจับจ้องมาที่เธอ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มไม่มีท่าทางเป็นมิตร ลมหายใจของเขาแทบไม่ได้ยินราวกับว่าเขาไม่มีตัวตนจริงๆ คุณยายสมพรเริ่มรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักอึ้งขึ้น เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นรัวจนเจ็บแปลบ ชายแปลกหน้ายังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่แม้แต่ขยับตัว เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด แสงแดดที่เคยลอดผ่านหน้าต่างเมื่อครู่จู่ๆก็ดูเหมือนจะมืดลง ลมที่พัดผ่านเมื่อครู่กลับเงียบสงัดไม่ได้ยินแม้แต่เสียงใบไม้ไหว ราวกับว่าเวลารอบตัวเธอหยุดนิ่ง ความทรงจำบางอย่างเริ่มย้อนกลับมา ภาพของชายคนหนึ่งที่เธอเคยรู้จักเมื่อหลายสิบปีก่อน เขามีใบหน้าแบบนี้ ดวงตาแบบนี้ แต่เป็นไปไม่ได้เขาไม่ควรจะมายืนอยู่ตรงนี้ มือของคุณยายสมพรเย็นเฉียบแม้อากาศภายนอกจะอบอ้าว เธอจ้องมองชายคนนั้นอีกครั้งหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เขาเหมือนคนที่เธอเคยรู้จักเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่เขาคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา คุณเป็นใครกันแน่ ชายแปลกหน้ากระพริบตาช้าๆดวงตาของเขายังคงนิ่งสนิท เงาสะท้อนในดวงตาคู่นั้นดูคล้ายกับอดีตของเธอเอง เธอเห็นตัวเองเป็นหญิงสาวในวัยที่ยังหนุ่มแน่น เห็นบ้านหลังนี้ในช่วงที่มันยังใหม่และอบอุ่น เห็นเขายืนอยู่ตรงนี้เช่นกันแต่ในวันนั้นเขายิ้มให้เธอไม่เหมือนวันนี้ ราวกับว่าความทรงจำที่ถูกฝังลึกกำลังถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง มือของเธอกำแน่นขึ้นหัวใจเต้นกระหน่ำจนหูอื้อ เป็นไปไม่ได้คุณ ชายคนนั้นยังคงไม่พูดอะไรแต่ริมฝีปากของเขาเริ่มขยับช้าๆ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาแต่ก้องกังวานอยู่ในหัวของเธอ คุณลืมผมไปแล้วจริงๆหรือ เสียงนั้นแหบพร่าทว่าเต็มไปด้วยความเศร้าโศก คุณยายสมพรเบิกตากว้างริมฝีปากเริ่มสั่นระริก เธอรู้แล้วว่าเขาคือใคร เธอจำได้แล้ว ชายคนนั้นคือคนที่เธอเคยสัญญาว่าจะไม่มีวันลืม ร่างของคุณยายสมพรสั่นสะท้านราวกับถูกลมหอบความเย็นยะเยือกเข้ามาโอบล้อม ดวงตาของเธอสั่นไหวความทรงจำที่ถูกเก็บซ่อนมานานแหวกทะลักขึ้นมาราวกับกระแสน้ำเชี่ยวกราก เธอเห็นภาพในอดีตวันที่เธอยังเป็นหญิงสาว เธอจำเขาได้แล้ว ชายคนนั้นคือวิชัยคนที่เธอเคยรักสุดหัวใจคนที่เธอเคยให้คำสัญญาว่าจะรอ แต่เธอไม่เคยทำตามสัญญานั้น เธอเคยรอเขาใช่เธอเคยรอ แต่เวลาผ่านไปนานเหลือเกินหลายปีที่ไม่มีจดหมายไม่มีข่าวคราว สุดท้ายเธอก็ยอมแพ้ปล่อยให้ความเงียบกลืนกินความรักนั้นไปจนหมดสิ้น เธอแต่งงานมีครอบครัวมีลูกหลาน แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าวิชัยกลับมา เขากลับมาหาเธอในวันที่สายเกินไปวันที่เธอเลือกเส้นทางใหม่ไปแล้ว และวันที่เขาจากไป เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาจากไปอย่างไร มือของเธอเริ่มสั่นแรงขึ้นดวงตาร้อนเผา วิชัย เธอเรียกชื่อเขาออกมาเบาๆแต่เสียงนั้นเหมือนจมหายไปในความเงียบ ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุขแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คุณยายรู้สึกเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่ลำคอ เธออยากจะพูดอะไรออกไปแต่ไม่มีคำพูดใดที่เหมาะสมจะเอื้อนเอ่ย แล้วจู่ๆลมที่เคยเงียบสงัดก็พัดแรงขึ้น ม่านหน้าต่างปลิวไหวเงาของชายแปลกหน้าเริ่มเลือนรางลง คุณยายเอื้อมมือออกไปราวกับอยากจะรั้งเขาไว้ แต่มือของเธอสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า ร่างของชายคนนั้นค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ผมกลับมาแล้วนะ แล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบงัน เหลือเพียงคุณยายสมพรที่ยังคงยืนอยู่ตรงหน้าประตู มือเย็นเฉียบน้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เธอรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงรู้สึกไม่สบายใจเวลามีแขกมาที่บ้าน เพราะบางครั้งแขกที่มาอาจไม่ใช่คนเป็นเสมอไป คุณยายสมพรยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นความเงียบปกคลุมทั่วทั้งบ้าน เพียงแค่เสียงลมหายใจของเธอเท่านั้นที่ดังชัดในความว่างเปล่า เธอกระพริบตาช้าๆพยายามตั้งสติแต่หัวใจยังคงเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เมื่อครู่มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เธอมองไปยังหน้าประตูมันว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว แต่ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงหลงเหลืออยู่ในอก เธอสูดหายใจเข้าเต็มปอดแล้วก้าวถอยหลังช้าๆก่อนปิดประตูลง เสียงแกรกของกลอนประตูดังสะท้อนทั่วบ้าน เธอเดินกลับไปนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดิมมือยังคงเย็นเฉียบ แก้วชาที่วางอยู่ตรงหน้าเย็นชืดไปแล้ว เธอหยิบมันขึ้นมาฝ่ามือเหี่ยวย่นลูบไล้ขอบแก้วอย่างแผ่วเบา สายตาของเธอล่องลอยความทรงจำในอดีตยังคงวงเวียนอยู่ในหัว ผมกลับมาแล้วนะ เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในจิตใจของเธอ น้ำตาไหลลงมาเงียบๆเธอไม่ได้สะอื้นไม่ได้คร่ำครวญ มีเพียงหยดน้ำตาที่ร่วงลงมา ซึมลงไปในผ้ากันเปื้อนเก่าๆของเธอ เธอไม่เคยรู้เลยว่าวิชัยเคยกลับมาในวันนั้น และไม่เคยรู้เลยว่าเขาจากไปด้วยความเดียวดายเพียงใด เธอเคยคิดว่าเวลาและชีวิตที่ดำเนินไปจะกลืนกินทุกอย่างให้เลือนหาย แต่แท้จริงแล้วบางสิ่งไม่เคยจางหายไปเลย โดยเฉพาะคำสัญญาที่เธอเคยให้ไว้ เธอหลับตาลงช้าๆหัวใจยังคงเจ็บแปลบแต่ความรู้สึกบางอย่างกลับสงบลงอย่างประหลาด เธอพึมพำออกมาเบาๆเสียงแทบไม่ได้ยิน ขอโทษนะ วิชัย ลมพัดผ่านอีกครั้งม่านหน้าต่างปลิวไหวอย่างแผ่วเบา และในห้วงความเงียบนั้น เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนมองเธออยู่จากที่ไกลแสนไกล เฝ้ามองเธอเหมือนที่เคยเป็นมาเสมอ คุณยายสมพรนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้ความเงียบโอบล้อม หัวใจของเธอหนักอึ้งแต่ก็ปะปนไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เธออธิบายไม่ถูก เธอยกมือขึ้นปาดน้ำตาช้าๆแล้วทอดสายตาไปยังหน้าต่าง แสงแดดยามบ่ายยังคงสาดส่องเข้ามาแต่ทำไมบรรยากาศรอบตัวถึงเย็นเยียบเช่นนี้ เธอรู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดผ่านแผ่วเบาแต่นำพาความทรงจำเก่าๆติดมาด้วย เธอจำได้แล้ววันที่เธอรอวิชัยอย่างมีความหวัง วันที่เธอนั่งอยู่ตรงนี้มองไปที่ถนนเผื่อว่าเขาจะกลับมา แต่เวลาผ่านไปผ่านไป จนเธอเลิกรอ เธอไม่เคยรู้เลยว่าวันหนึ่งเขาได้กลับมาแล้วจริงๆ กลับมาเจอประตูที่ปิดตาย กลับมาเจอหญิงสาวที่เคยรักแต่กลายเป็นของใครอีกคน เธออยากย้อนเวลากลับไปอยากบอกให้ตัวเองอดทนรออีกหน่อย อยากบอกว่าเขากลับมาแล้วจริงๆ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เธอถอนหายใจเบาๆก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบถ้วยชาขึ้นมา ปลายนิ้วสัมผัสขอบแก้วเย็นเฉียบ แต่จู่ๆเธอก็ชะงัก บนโต๊ะมีรอยน้ำจากแก้วชาวงกลมชื้นแฉะที่น่าจะเกิดจากหยดน้ำที่ไหลซึมออกมา แต่แก้วของเธอวางอยู่ที่เดิมไม่ได้ถูกยกขึ้นเลยแม้แต่น้อย เธอจ้องมองรอยนั้นหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธออยู่คนเดียวมาตลอดไม่มีใครเข้ามาในบ้าน แต่ทำไมถึงมีรอยน้ำอีกวงหนึ่งอยู่บนโต๊ะได้ เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆมองไปยังที่ว่างฝั่งตรงข้าม แสงแดดตกกระทบเก้าอี้ไม้ว่างเปล่า แต่เธอรู้สึกว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ตรงนั้นมาตลอดเวลา ราวกับว่าวิชัยยังไม่จากไปไหนเลย เธอกำถ้วยชาแน่นริมฝีปากสั่นระริก ความเงียบที่ปกคลุมบ้านในตอนนี้ไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยการกลับมาของใครบางคน ใครบางคนที่เธอลืมไม่ลง และใครบางคนที่อาจไม่เคยจากไปจริงๆ คุณยายสมพรหลับตาลงช้าๆปล่อยให้ลมหายใจไหลเวียนเข้าออกอย่างสงบ หัวใจของเธอเต้นช้าลงความรู้สึกหนักอึ้งค่อยๆผ่อนคลาย แม้ในอกยังเจ็บปวดกับอดีตที่ย้อนคืนมาแต่เธอรู้แล้วว่า เขาไม่เคยจากไปจริงๆ เธอลืมตาขึ้นมองไปยังเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามอีกครั้ง แม้ที่นั่งนั้นจะว่างเปล่าแต่เธอไม่รู้สึกเดียวดายอีกต่อไป เธอพึมพำออกมาเสียงแผ่วเบา ขอบคุณนะที่กลับมาหา ราวกับว่าลมภายนอกได้ยินคำพูดของเธอ สายลมอ่อนโยนพัดผ่านอีกครั้งม่านหน้าต่างปลิวไหวอย่างนุ่มนวล แสงแดดยามเย็นทาบทับลงบนพื้นบ้านเป็นสีทองอุ่น เธอวางถ้วยชาลงรอยน้ำที่เคยเป็นปริศนาค่อยๆจางลงไป บางทีบางสิ่งที่หลงเหลืออาจไม่ได้มีไว้ให้ค้างคา แต่อาจเป็นเพียงการทิ้งท้ายเพื่อให้เธอได้รับรู้ ว่าสิ่งที่เคยสัญญาแม้ไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตนี้ แต่ไม่ได้สูญหายไปจากหัวใจเลยแม้แต่น้อย คุณยายสมพรยิ้มบางๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอลุกขึ้นช้าๆหยิบผ้าคลุมไหล่ขึ้นมาพาด ก้าวเดินไปยังหน้าต่างเปิดมันออกกว้าง ปล่อยให้สายลมเย็นพัดเข้ามาเต็มบ้าน ลมหอบเอาความเศร้าออกไปพร้อมเสียงหัวใจที่สงบลง และคุณยายรู้ดีว่าณที่ไหนสักแห่งวิชัยเองก็คงได้รับรู้แล้วเช่นกัน เขาคงไปได้อย่างหมดห่วงเสียที